เสือใหญ่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
โปรแกรมออกแล้ว
ครับผม
หวยไปออกที่เดนิสภูริส
เดนิส ภูริสครับ
ก่อนหน้านี้เขาเดาว่าเป็นน้องโอ
ครับ ใช่ครับก็
เป็นไงบ้างพอรู้ว่าเป็นคู่ชกคนนี้
ครับ ก็รู้สึกก็ตื่นเต้นอยู่ครับ เพราะว่า <coughs> พี่เขาชกระดับกับพี่รถถังอะไรแบบมวยดีๆทางนั้นเลยครับเขาอยู่ใน
อืม
ranking ด้วยครับ
จ้า
ก็ประกบมาเจอก็ก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็ดีใจครับ ผมคิดว่าไฟต์นี้น่าจะเป็นโอกาสที่ดีของผมครับ
เห็นเขาชกไหมช่วงหลังๆเป็นไงบ้างเขา
ครับเห็นครับ ก็เอ่ออาวุธหมัด ก็ความเก๋าพี่เขาก็น่ากลัวอยู่ครับ แต่ว่า
อืม
ผมมองอ่าท้ายๆเกมพี่เขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
อืมก็มีจุดแข็งจุดอ่อน
ครับ
ซึ่งเราก็ศึกษาเป็นอย่างดีเลย
ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มซ้อมละ
เริ่มซ้อมแล้วครับ
เริ่มเร่งเร่งหรือยังเร่งแบบหนักๆนะ
ครับ หนักแล้ว เพราะว่าเหลืออีกอาทิตย์เดียวครับ
อ่า
ซ้อมมาเดือนนิดๆ ตั้งแต่ต่อยเสร็จครั้งที่แล้วก็พักได้มาสี่วันก็ซ้อมต่อครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ละร่างกายตอนนี้
ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
อืม
อาทิตย์หนึ่ง
ไฟต์นี้มันคือหลายคนบอกว่าถ้าเกิดเราถ้าเกิดเราชนะเราจะได้สัญญาวันใหญ่ใช่ปะ
ครับ ครับใช่ครับ
มันมันกดดันไหม
ก็ผมมันเขาพูดแบบนี้มา สามสี่ ไฟต์แล้วครับ ผมชินแล้วครับ
<laughs>
ก็ก็พยายามอ่าทำฟอร์มตัวเองให้ดีครับ ก็อยากอยากจะชนะ
อ่า
ใช่ครับ
พูดซะน่าสงสารเลยเขาพูดแบบนี้มาหลายไฟต์ละ
ครับ
เอออาจจะเป็นไฟต์นี้แหละ
ครับไฟต์ผมว่าไฟต์นี้ก็
ถูกปะ
แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต้องได้แน่นอน
เออเตรียมอาวุธอะไรเป็นพิเศษปะสู้กับเดนิสภูริส
ครับ ครับ ก็ไฟต์นี้ผมอ่าอยากจะชกแบบอ่าสร้าง character ให้ตัวเองเพิ่มความบู๊ดุดันอ่าอาวุธปิดเกมให้ดีกว่าเดิมแม่ไม้มวยไทยอะไรแบบนี้ครับ
อืม อืม จากไฟต์ที่แล้วที่เราชนะน็อกแต่เราไม่ได้สัญญาเนี่ยมันทำให้เราแบบเสียความมั่นใจหรือว่าเสียใจอะไรไหม
ครับ ครับ ไม่ครับ ก็ผมคิดว่าต่อยวันลุมพินีก็ผมก็โอเคครับ แล้วก็ถ้าเอ่อมีโอกาสไปชกวันใหญ่ก็ถือว่าเป็นอ่าสิ่งที่ดีของผมครับ
อืม
แบบเป็นโอกาสที่ดีครับ ก็แต่ชกวันลุมพินีผมก็โอเคแล้วครับใช่ครับ
อืม อืม
ก็ยังต้องพัฒนาตัวเองครับ ต้องอ่าพัฒนาหลายอย่างครับ
อืมอืมอืมในรุ่นร้อยสามสิบห้าปอนด์ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่มีนักมวยเก่งๆเยอะเลย
ใช่ครับ มวยเยอะ ใช่ครับ
ใช่ไหมถ้าเกิดเราได้ได้สัญญาแล้วขึ้นไป
ใช่ครับ ครับ
มันจะคือมันจะเป็นอะไรที่ความท้าทายใหม่ของเราไหม
ใช่ครับ ก็อ่าก็เป็นความฝัน
อืม
ส่วนหนึ่งครับ แบบอ่าได้เข้าไปชกในรายการอ่าในรายการใหญ่ รายการวันแชมเปี้ยนชิพอะไรแบบนี้ครับ
อืม
ครับ ก็ได้เจอคนเก่งๆอะไรแบบนี้ครับ
เพราะว่าก้องธรณีที่เขาที่เราเคยเจอเขาก็ติดแรงกิ้งไปแล้ว
ก็อยากอยากใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เราก็น่าจะตามไปติดๆอืมมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
ครับ เดี๋ยวตามไปครับ ครับสี่โมงสี่โมง ครับ
เอ่อซีมง
ครับ
ที่ตอนแรกเหมือนมีข่าวว่าจะเจอกับเราปะ
ก็เขาพูดพูดพูดกันมาครับ
อืมแต่เขาไปเจอยอดเหล็กเพชรซะแล้ว
ครับ ใช่ครับ
เออเป็นไงถ้าอนาคตเจอกับนักมวยคนนี้
ก็ ก็ยินดีครับ ก็สไตล์การชกเขาก็น่าน่ากลัวครับ
อืม
อ่ามวยไทยก็น่ากลัวเลยครับ
ครับ มันมีหลายคนมากๆเลยที่โปรโมเตอร์โซเชียลเขาประกบ
<laughs> ใช่ครับ
ไอ้นั่นน่ะไอ้ที่เพิ่งได้สัญญาชื่ออะไรนะ
ครับ
รุ่นเนี้ยที่ที่น็อกพึ่งหลวงอ่ะ
ฝรั่งอ่า
อาคีฟเป็นไงคนนี้
ฝรั่ง ครับก็ได้ครับ ก็นักชกต่างชาติก็อยากอยากเจอครับ
เออ เออ เรายังไม่เคยเจอเลยเนาะ
นี่ครับไฟต์นี้ก็น่าจะเป็นไฟต์แรกครับ
เออแปลกดีเว้ย <laughs> เออ มันมีอาคีฟอัสลามจออะไรพวกเนี้ยที่เขาประกบกันนะนะ
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
ได้หมดนะ
ได้ครับ ได้หมดครับ
ได้หมดถ้าสดชื่น
ครับ
แต่ว่าไฟต์นี้เอาเดนิสพูลิก่อน
ครับผม
อ่า โอเคฮะ ขอบคุณมากครับ
ครับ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 